สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรบนนะคะ สองตัวมาหนึ่งตัวเดินต่อนะคะ มาแบ่งปันกัน เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะ ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์และมีคอมเมนต์ดีๆเข้ามาทักทายกัน ส่งกำลังใจให้กับผู้คำนวณต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกห้าเท่ากับสิบห้า แล้วก็ใส่ห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก เราได้เลขเด่นบนนะคะ สองตัวมาหนึ่งตัวก็คือห้าและหก เลขที่ออกก็คือ เก้า หก เจ็ด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ หกบน มานะคะ ต่อนะคะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ แล้วก็ใส่สี่นะคะ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า เราได้เลขเด่นบนนะคะ สองตัวมาหนึ่งตัวก็คือสี่และห้า เลขที่ออกก็คือ สอง ห้า แปด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ ห้าบน มานะคะ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด แล้วก็ใส่เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด เราได้เลขเด่นบนนะคะ สองตัวมาหนึ่งตัวก็คือเจ็ดและแปด เลขที่ออกก็คือ สอง แปด หก เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ แปดบน มานะคะ ค่ะ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ เราก็ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง เราได้เลขเด่นบนนะคะ ก็คือศูนย์และหนึ่ง เลขที่ออกก็คือ สาม เก้า หนึ่ง เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ หนึ่งบน มานะคะ สามบวกสามเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบหนึ่ง เราก็ใส่หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เราได้เลขเด่นบนนะคะ สองตัวมาหนึ่งตัวก็คือหนึ่งและสอง เลขที่ออกก็คือ แปด หนึ่ง หนึ่ง เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ หนึ่งบน มานะคะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้าแล้วก็ใส่เก้านะคะ เก้า บวกอีกหนึ่งเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์ เราได้เลขเด่นบนนะคะก็คือเก้าและศูนย์เลขที่ออกก็คือเก้า เก้า เจ็ดเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะเก้าบน มานะคะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดแล้วก็ใส่เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด เราได้เลขเด่นบนนะคะก็คือเจ็ดและแปดเลขที่ออกก็คือศูนย์ แปด สามเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะแปดบน มานะคะ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกแปดเป็นแปดแล้วก็ใส่แปดนะคะ แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า เราได้เลขเด่นบนนะคะก็คือแปดและเก้าเลขที่ออกก็คือ แปด เก้า สามเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะมาสองตำแหน่งเลยนะคะทั้งแปดและเก้า แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบหนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสอง เราได้เลขเด่นบนนะคะก็คือหนึ่งและสองเลขที่ออกก็คือศูนย์ ห้า หนึ่งเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะหนึ่งบน มานะคะ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าแล้วก็ใส่เก้านะคะ เก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ คลิปนี้จะได้ยินเสียงกรนของลูกน้องแรงมากนะคะเขานอนอยู่ใกล้มากเลย ค่ะต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะแต่อาจจะเป็นที่รำคาญของท่านผู้ชม อ่ะ เรามาคุยกันต่อถึงไหนแล้วนะคะเราได้เลขเด่นบนนะคะก็คือเก้าและศูนย์เลขที่ออกก็คือสี่ ศูนย์ สี่เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะศูนย์บน มานะคะ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง เราได้เลขเด่นบนนะคะก็คือศูนย์และหนึ่ง เลขที่ออกก็คือหก หก หนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งบนของเรา มานะคะ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่แล้วก็ใส่สี่นะคะ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า เราได้เลขเด่นบนนะคะก็คือสี่และห้า เลขที่ออกก็คือเก้า เก้า สี่ เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะสี่บน มานะคะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศหกสามนะคะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดเราก็ใส่เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขเด่นบนนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือเจ็ดและแปดเขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะรางวัลที่หนึ่งของเรานะคะในงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศหกสามนะคะ ค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำเทปวิดีโอนี้นะคะเป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลแล้วเรามาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ สูตรทุกสูตรนะคะ อ่า ที่เดินยาวนะคะมีโอกาสหลุดไหมนะคะต้องบอกว่ามีนะคะสูตรนี้นะคะเดินมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองงวดนะคะ ตั้งแต่งวด เก้าหกเจ็ด เขาเดินมานะคะงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบสองเขาจะเดินต่อได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่เราให้ไว้นะคะตั้งแต่งวดวันที่ สักครู่นะคะ อ่ะ ตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะเป็นอ่าเป็นงวดแรกนะคะที่เราทานโทษนะคะ เป็นงวดแรกเลยนะคะที่เราลงให้นะคะหนึ่งพฤศจิกายนที่เราให้ไว้ก็คือ เก้าและศูนย์นะคะเข้ามาสี่ศูนย์สี่นะคะเมื่อเขาเดินต่อนะคะดูดูชื่อคลิปนะคะคลิปแรกนะคะเราเขียนว่า สูตรบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะเมื่อเขาเดินต่อนะคะเราก็ใช้คำว่าสูตรบนสองตัวมาหนึ่งตัวเดินต่อนะคะประจำงวดวันวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะแล้วเขาก็มาหกหกหนึ่งนะคะเราให้ไว้ก็คือศูนย์และหนึ่งเขาเดินนะคะและต่อมานะคะ ก็คืองวดวันที่หนึ่งธันวาที่ผ่านมานะคะเราให้ไว้ก็คือสี่และห้าเขามาเก้าเก้าสี่นะคะเมื่อเขายังเดินต่ออยู่นะคะผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณให้ท่านต่อนะคะแต่ว่าเขาจะเดินต่อได้หรือไม่นะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่สิบหกธันวาคมนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ ค่ะอันนี้ต้องบอกว่า สูตรนะคะท่านผู้ใดที่ยังไม่ได้สูตรหรือที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ จดสูตรได้เลยนะคะนี่คือสูตรของเรา สูตรนะคะเราจะใช้ร้อยบนบวกด้วยร้อยบน บวกด้วยร้อยหลัง ครั้งที่หนึ่งเท่ากับ x ตัวที่หนึ่งได้เท่าไหร่นะคะบวกอีกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สอง เรามาดูตรงนี้นะคะ ดูเฉพาะเส้นสีแดงนะคะที่มาร์กไว้นะคะ ผู้คำนวณอาจจะใช้ซ้ำกันหลายหลายอันมากนะคะก็ลบๆเอานะคะนี่นะคะหลักร้อยบนก็คือเลขเก้าเราบวกกันสองครั้งนะคะร้อยหลังครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้าเราบวกอีกหนึ่งครั้งนะคะนี่คือตำแหน่งตามที่เส้นเส้นสีแดงมาร์กไว้นะคะเป็นตำแหน่งที่เรานำมาคำนวณเป็นสูตรให้กับท่านนะคะท่านแคปหน้าจอได้เลยนะคะท่านผู้ใดนะคะที่ต้องการสูตรนะคะจดไม่ทันแคปหน้าจอได้เลยค่ะจะได้ว่องไวนะคะแล้วเวลาเราจะเอาไปใช้ก็จะไปใช้ง่ายนะคะกับการที่เราจะเปิดดู ค่ะ ท่านผู้ใดนะคะ ได้สูตรแล้วนะคะ เดี๋ยวขอจดตรงนี้นิดนะคะ ค่ะท่านผู้ใดนะคะที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะท่านต้องทราบที่มาที่ไปของตัวเลขแล้วนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าท่านผู้ใดมีเวลาว่างนะคะพอที่จะนั่งทำดูว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่นะคะผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้นะคะ ค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ถ้าคลิปนี้นะคะหรือคลิปวิดีโอใดนะคะที่ผู้คำนวณนะคะทำผิดพลาดพลั้งไปประการใดนะคะต้องขอประทานอภัยทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะโดยเฉพาะคลิปนี้นะคะเสียงลูกน้องกรนดังมากนะคะผู้คำนวณอาจจะพูด ผิดๆถูกๆบ้างนะคะต้องขอประทานอภัยไว้ด้วย ค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่สิบหกธันวาคมพศหกสามนี้สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ